สวัสดีครับนี่ร้านรันอลามนะครับมาอันนี้มากับ ตระกูล R นะครับของ Yamaha นะครับ R15 นั่นเองครับสวยสดงดงามนะครับสีดำนะฮะดูเลยนะฮะอันนี้เป็นรถของคุณคิวนะครับ รถสวยๆอย่างนี้นะครับอ่าก็ชอบมีคนมานั่งคล่อมนะครับนั่งเล่นรถเราเรื่อยนะครับมาป้องกันครั้งนิดนึงนะครับมาติดสัญญาณขโมยรุ่นท็อปนะครับตัว two way แล้วมีรีโมท two way แบบนี้ให้สองตัวนะครับเวลาใครมานั่งรถนะครับมันก็ จะร้องนะครับร้องเตือนเรานะครับ นะครับ เตือนเราประมาณห้าวินะครับหยุดแล้วนะครับแต่ถ้าใครมานั่งต่อเนื่องจะร้องยาว สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในที่โรงเรียนนะครับมหาลัยนะครับไม่ต้องการให้เกิดเสียงดังนะครับเราสามารถเลือกโหมดปิดเสียงนะครับเวลาใครโดนนะครับเห็นไหมฮะ ที่รถจะไม่มีเสียงนะครับที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงจากรีโมทนะฮะก็คือ ร้องเตือนเราที่รีโมทนั่นเองนะครับแต่ที่รถจะเป็นแค่เสียงเฉยๆมีไฟกระพริบเฉยๆนะครับแต่ถ้าเขาแทงกุญแจเราเมื่อไหร่มันจะดีดเป็นระบบเสียงให้เองอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมลอง test สาธิตให้ดูนะครับ ไฟขึ้นเรียบร้อย สาธิตที่ดูแล้วนะครับก็คือเมื่อกี้เราปิดเสียงอยู่นะครับเราเปิดกุญแจแทงกุญแจเองนะครับไฟขึ้นหน้าปัดขึ้นเรียบร้อยหมดละนะครับกดสตาร์ทไม่ติดนะครับป้องกันไม่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นกุญแจผีหรือตัวทีนะครับที่เขาฮิตๆกันนะครับก็ ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับเราไม่สามารถสตาร์ทได้ เพราะนี่เรา test ด้วยกุญแจตัวเองนะครับกุญแจของรถเองเลยนะครับก็ไม่ติดนะฮะอ่าแต่ถ้าเราปลดล็อกแล้ว เราก็สตาร์ทปกตินะครับ เห็นไหมฮะ นะครับอ่าเราปลดล็อกเราสตาร์ทปกติแต่ถ้าเราล็อกแล้วเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีฟังก์ชันค้นหารถนะครับอ่า กดเบอร์สี่ค้างไว้จะเป็นค้นหารถอ่าพอเจอแล้วกดค้างไว้ ก็ดับลงนะครับหรือว่าเราหมดปิดเสียงอยู่ นะครับเรากดค้นหารถจะเป็นค้นหาแบบเสียงเป็นไฟนะครับปิดเสียงอยู่จะเป็นค้นหารถไฟกระพริบกระพริบนะฮะพอถึงรถเราปลดล็อกนะครับแล้วก็สตาร์ทรถปกติได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับตั้งระดับความ sensitive นะครับตั้งได้ถึงห้าระดับนะครับตั้งได้ที่รีโมทเลยนะฮะโอเคแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษเช่นเคยให้กับลูกค้านะครับในการปกป้องป้องกันตัวเองนะครับแต่รายละเอียด detail เนี่ยผมคงไม่อธิบายนะครับ อ่านะครับก็รถสวยๆอย่างนี้ป้องกันคนนิดนึงก็ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอ่ายังไงเดี๋ยวตอนท้ายนี้ สัมภาษณ์นะครับคุณคิวนิดนึง สวัสดีครับคุณคิวครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเมื่อกี้พี่อธิบายคุณสมบัติการทำงานไปละ นะครับอ่าคุณคิวเห็นเป็นไงบ้างครับ
อ๋อพอใจมากเลยครับ
พอใจมากนะครับคิดว่าจะหายไหมครับอย่างนี้
ครับผม โอ้โห
ไม่
จ้างเลยครับจ้างมาเลย
แน่โอ้โห จ้างมาเลยครับอย่าไปจ้างมาเลยครับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขายกรถเราไป
<laughs> อย่า ไอ้พี่ใส่อย่ามาดีกว่า
ครับโอเคแล้วก็เมื่อกี้เราพี่อธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันพิเศษที่มอบให้นะครับเป็นไงครับดีไหมครับฟังก์ชันตัวนั้น
ก็ดีครับเหมาะสำหรับ เราก็
ปลอดภัยขั้นหนึ่ง
ปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งครับ
นะครับโอเค
เสริมขึ้นมา
โอเค เราไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะเรารู้อย่างเดียวว่ามันดีและปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งสำหรับเรานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับคุณคิวมากเลยนะครับที่เลือกใช้บริการ Run Alarm ของเรานะครับก็ต้องมีขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับอยู่ข้างนอกครับไม่ออกเสียงออกนามนะครับชื่อคุณตั้งนะครับแหมก็แนะนำพรรคพวกกันมานะครับ ก็สำหรับนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับรุ่น R15 นะครับสามารถติดตั้งรุ่น two way ได้นะครับที่ร้าน Run Alarm นะครับโอเคก็ยังไงวันนี้นะครับใครสนใจที่อยากจะติดตั้งสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์นะครับนึกถึง Run Alarm นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ